พี เอ็ม ของเซ็นทรัล ศาลายา รองประธานหอการค้าคุณวีรวุฒินะครับรวมถึง ยังนักธุรกิจหนุ่มๆยัง วาย อี ซี นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ท่าน คนนี้ผมไม่เอ่ยนามสกุลชื่อนามสกุลจริงนะ ท่านผอ.กุ๊กไก่นะครับ ปตท.ผู้บริหารของโรงพยาบาลมหาชัยสองท่านผู้กำกับสัมภาระน้องๆนะครับวันนี้คงไม่ให้น้องๆเสียเวลามากนะครับจะได้ ไม่ขัดความสุขของน้องๆก็เป็นธรรมเนียมที่เราต้องมานั่งคุยกันนิดนึงนะครับว่าเซ็นทรัลเนี่ยเก้าปีแล้วนะครับได้ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะคนนครปฐม โดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรในยามที่เรามีปัญหาเนี่ยก็ได้เซ็นทรัลที่มาช่วยกันนะครับในช่วงของโควิดนะตอนนั้นเราก็อยู่ กล้วยไม้เราก็มีปัญหานะครับทางเซ็นทรัลก็มาช่วยนำเอาไปเผยแพร่ในสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เวสเกตที่ปิ่นเกล้านะครับมาแล้วกัน ก็ ไม่ใช่เฉพาะกล้วยไม้ก็ยังมีกิจกรรมหลายๆอย่างแม้กระทั่งกุ้งขาวของเราที่มากที่สุดในละแวกนี้ก็ช่วยอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเซ็นทรัลศาลายาซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเฉลิมฉลองหรือ celebrate นะครับ the ninth anniversary of Central ศาลายากัน ก็หวังว่า ครั้งที่เก้าก็จะมีครั้งที่สิบแล้วก็รวมไปถึงสิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้าต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอแสดงความขอบคุณและแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบเก้าปีนี้แล้วก็พวกเราก็คงจะได้อยู่ร่วมกันได้ทำงานเพื่อสังคมร่วมกันนะครับเพื่อให้น้องๆที่กำลังจะโตขึ้นมาของเราเราได้ได้มีอนาคตและมีความสุขนะครับขออำนวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขสวัสดีและประสบความก้าวหน้าใน ชีวิตนะครับแล้วก็ขอเปิดงาน The Ninth Anniversary Central ศาลายาหรืองานฉลองครบรอบเก้าปีของศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาอย่างเป็นทางการในโอกาสนี้ครับจะได้ฟังเพลงกันสักทีเนาะนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอขอบพระ พร้อมแล้ว ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เชิญ ขอเสียง
ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ที่ได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมซึ่งได้สละเวลามาเป็นประธานเปิดงาน Nine Anniversary Central ศาลายา ฉลองครบรอบ เก้า ปี ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาในวันนี้นะคะ ตลอดเวลา เก้า ปีที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาได้เปิดให้บริการนั้น เราได้ตั้งใจจัดกิจกรรมดีๆ ที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน จังหวัดนครปฐมและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียง เราได้ร่วมมือกับภาครัฐ และภาคเอกชน จัดกิจกรรมดีๆ ในการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า อาทิเช่น งานส้มโอ The Best of นครปฐม งานดอกกล้วยไม้ The Scent of Orchid งานประกวดวงดนตรี Orchestra Music Contest และงานเทศกาลว่าว Kite Festival เป็นต้น อีกทั้งเรายังคงสนับสนุนและส่งเสริมงานอันเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนของจังหวัดนครปฐมและผู้มาใช้บริการที่นี่ตลอดไปนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นก็เพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้มาเยือนณศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาแห่งนี้ ในระยะเวลาตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาที่เราได้เปิดให้บริการมานะคะ ได้มอบทั้งความสุข ความสนุกสนานและประสบการณ์ร่วมกับทุกท่าน ซึ่งถือเป็นลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ ซึ่งในปัจจุบันศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาถือเป็นที่สุดของแหล่งช้อปปิ้งที่ครบวงจร และใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครปฐมเราจึงสร้างสรรค์งานนี้ขึ้น เพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครปฐมอีกด้วย ในโอกาสนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายากล่าวขอบพระคุณนะคะสำหรับ การให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราตลอดมา ได้แก่จังหวัดนครปฐม หอการค้าจังหวัดนครปฐม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อำเภอสามพราน สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานและพันธมิตรที่ดีทุกองค์กรนะคะ ที่ได้ร่วมสนับสนุนให้เกิดงานดีๆในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ความร่วมจะได้ได้ความร่วมร่วมกันจัดงานที่ดีๆเช่นนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณคุณวันเพ็ญกอบัวแก้ว พร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Cheers!
ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ที่ได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมซึ่งได้สละเวลามาเป็นประธานเปิดงาน Nine Anniversary Central ศาลายา ฉลองครบรอบ เก้า ปี ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาในวันนี้นะคะ ตลอดเวลา เก้า ปีที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาได้เปิดให้บริการนั้น เราได้ตั้งใจจัดกิจกรรมดีๆ ที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน จังหวัดนครปฐมและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียง เราได้ร่วมมือกับภาครัฐ และภาคเอกชน จัดกิจกรรมดีๆ ในการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า อาทิเช่น งานส้มโอ The Best of นครปฐม งานดอกกล้วยไม้ The Scent of Orchid งานประกวดวงดนตรี Orchestra Music Contest และงานเทศกาลว่าว Kite Festival เป็นต้น อีกทั้งเรายังคงสนับสนุนและส่งเสริมงานอันเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนของจังหวัดนครปฐมและผู้มาใช้บริการที่นี่ตลอดไปนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นก็เพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้มาเยือนณศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาแห่งนี้ ในระยะเวลาตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาที่เราได้เปิดให้บริการมานะคะได้มอบทั้งความสุขความสนุกสนานและประสบการณ์ร่วมกับทุกท่านซึ่งถือเป็นลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะซึ่งในปัจจุบันศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาถือเป็นที่สุดของแหล่งช้อปปิ้งที่ครบวงจรและใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครปฐมเราจึงสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นเพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครปฐมอีกด้วยในโอกาสนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายากล่าวขอบพระคุณนะคะสำหรับ การให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราตลอดมาได้แก่จังหวัดนครปฐมหอการค้าจังหวัดนครปฐมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอำเภอสามพราน สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานและพันธมิตรที่ดีทุกองค์กรนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนให้เกิดงานดีๆในสถานที่แห่งนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ความร่วมจะได้ได้ความร่วมร่วมกันจัดงานที่ดีๆเช่นนี้ตลอดไปนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณคุณวันเพ็ญกอบัวแก้ว